ขอบคุณเงิน คำพูดที่ทรงพลัง สร้างปาฏิหาริย์ดึงดูดเงิน และความโชคดี ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉัน มีชีวิตที่สุขสบาย ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉัน มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ทำให้สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉัน มีอาชีพ และธุรกิจ ที่สามารถสร้างรายได้ อย่างง่ายดาย ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉัน มีบ้าน ที่มีความสุข ได้อยู่ร่วมกับคนที่ฉันรัก ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉันมีรถ ทำให้มีความสะดวกสบายในการเดินทาง ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉันมีน้ำ ไฟฟ้า โทรศัพท์ เสื้อผ้า และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่สะดวกสบาย และมีความสุข ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉัน มีคุณภาพชีวิตที่ดี ในทุกๆด้าน ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉัน ได้มีโอกาสดูแลพ่อแม่ และครอบครัว ให้มีความสุข ขอบคุณเงิน ที่ฉัน ได้เดินทางท่องเที่ยว ไปในที่ต่างๆที่ฉันต้องการไป และ ได้รับความสนุกสนาน และได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต ขอบคุณเงินที่ฉันได้มีโอกาสส่งลูกเรียนหนังสือ และเพื่อเป็นคนดีของสังคม ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้มีโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีอิสรภาพ ทำอะไร ที่ไหน อย่างไรก็ได้ ขอบคุณเงินที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ บัญชีเงินฝากในธนาคาร และเพิ่มพูนทวีขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณเงินที่เป็นเพื่อนที่ดีกับฉัน รักฉัน อยู่กับฉันเท่าที่ฉันต้องการ และฉันก็รักเงิน ขอบคุณเงินที่ทำงานหนักให้กับฉัน และเพิ่มพูนขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีโอกาสช่วยเหลือผู้คน ยิ่งฉันมีเงินมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งช่วยเหลือคนได้มากเท่านั้น ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันเป็นมหาเศรษฐีใจบุญ ฉันใช้พลังอำนาจและความสามารถของฉันในการช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นทุกข์ พบกับชีวิตที่มีความสุข ความสำเร็จ และมีความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันสำนึกคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ที่ทำให้ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันสัมผัสถึงกลิ่น สี เสียง และพลังงานที่ทรงอำนาจ และความอุดมสมบูรณ์ของเงิน ฉันเปิดกว้าง และยินดีต้อนรับเงินจำนวนมหาศาล ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ในทุกทิศทุกทางและตลอดไป ฉัน มีค่า คู่ควรกับเงินจำนวนมหาศาล ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ ด้วยหัวใจของฉัน ขอบคุณเงิน คำพูดที่ทรงพลัง สร้างปาฏิหาริย์ดึงดูดเงิน และความโชคดี ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉัน มีชีวิตที่สุขสบาย ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉัน มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ทำให้สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉัน มีอาชีพ และธุรกิจ ที่สามารถสร้างรายได้ อย่างง่ายดาย ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉัน มีบ้าน ที่มีความสุข ได้อยู่ร่วมกับคนที่ฉันรัก ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉันมีรถ ทำให้มีความสะดวกสบายในการเดินทาง ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉันมีน้ำ ไฟฟ้า โทรศัพท์ เสื้อผ้า และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่สะดวกสบาย และมีความสุข ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉัน มีคุณภาพชีวิตที่ดี ในทุกๆด้าน ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉัน ได้มีโอกาสดูแลพ่อแม่ และครอบครัว ให้มีความสุข ขอบคุณเงินที่ฉันได้เดินทางท่องเที่ยว ไปในที่ต่างๆที่ฉันต้องการไป และได้รับความสนุกสนาน และได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต ขอบคุณเงินที่ฉันได้มีโอกาสส่งลูกเรียนหนังสือ และเพื่อเป็นคนดีของสังคม ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้มีโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีอิสรภาพ ทำอะไร ที่ไหน อย่างไรก็ได้ ขอบคุณเงินที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ บัญชีเงินฝากในธนาคาร และเพิ่มพูนทวีขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณเงินที่เป็นเพื่อนที่ดีกับฉัน รักฉัน อยู่กับฉันเท่าที่ฉันต้องการ และฉันก็รักเงิน ขอบคุณเงินที่ทำงานหนักให้กับฉัน และเพิ่มพูนขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีโอกาสช่วยเหลือผู้คน ยิ่งฉันมีเงินมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งช่วยเหลือคนได้มากเท่านั้น ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันเป็นมหาเศรษฐีใจบุญ ฉันใช้พลังอำนาจและความสามารถของฉันในการช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นทุกข์ พบกับชีวิตที่มีความสุข ความสำเร็จ และมีความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันสำนึกคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ที่ทำให้ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันสัมผัสถึงกลิ่น สี เสียง และพลังงานที่ทรงอำนาจ และความอุดมสมบูรณ์ของเงิน ฉันเปิดกว้าง และยินดีต้อนรับเงินจำนวนมหาศาล ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ในทุกทิศทุกทางและตลอดไป ฉันมีค่าคู่ควรกับเงินจำนวนมหาศาล ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณด้วยหัวใจของฉัน ขอบคุณเงิน คำพูดที่ทรงพลัง สร้างปาฏิหาริย์ดึงดูดเงิน และความโชคดี ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่สุขสบาย ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ทำให้สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีอาชีพและธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีบ้านที่มีความสุข ได้อยู่ร่วมกับคนที่ฉันรัก ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีรถ ทำให้มีความสะดวกสบายในการเดินทาง ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีน้ำ ไฟฟ้า โทรศัพท์ เสื้อผ้า และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่สะดวกสบาย และมีความสุข ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกๆด้าน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้มีโอกาสดูแลพ่อแม่และครอบครัวให้มีความสุข ขอบคุณเงินที่ฉันได้เดินทางท่องเที่ยว ไปในที่ต่างๆที่ฉันต้องการไป และได้รับความสนุกสนาน และได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต ขอบคุณเงินที่ฉันได้มีโอกาสส่งลูกเรียนหนังสือ และเพื่อเป็นคนดีของสังคม ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้มีโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีอิสรภาพ ทำอะไร ที่ไหน อย่างไรก็ได้ ขอบคุณเงินที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ บัญชีเงินฝากในธนาคาร และเพิ่มพูนทวีขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณเงินที่เป็นเพื่อนที่ดีกับฉัน รักฉัน อยู่กับฉันเท่าที่ฉันต้องการ และฉันก็รักเงิน ขอบคุณเงินที่ทำงานหนักให้กับฉัน และเพิ่มพูนขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีโอกาสช่วยเหลือผู้คน ยิ่งฉันมีเงินมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งช่วยเหลือคนได้มากเท่านั้น ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันเป็นมหาเศรษฐีใจบุญ ฉันใช้พลังอำนาจและความสามารถของฉันในการช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นทุกข์ พบกับชีวิตที่มีความสุข ความสำเร็จ และมีความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันสำนึกคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ที่ทำให้ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันสัมผัสถึงกลิ่น สี เสียง และพลังงานที่ทรงอำนาจ และความอุดมสมบูรณ์ของเงิน ฉันเปิดกว้าง และยินดีต้อนรับเงินจำนวนมหาศาล ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ในทุกทิศทุกทางและตลอดไป ฉันมีค่าคู่ควรกับเงินจำนวนมหาศาล ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณด้วยหัวใจของฉัน